One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะราศีกุมวันนี้จิ๊บน่าจะจะดูดวงความรักให้กับราศีกุมนะคะทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วตั้งแต่กลางเดือนเมษายนไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลยนะคะว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะเหมือนเดิมค่ะอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรนะอันนี้มันเป็นภาพรวมนะคะมาดูดวงส่วนตัวได้นะคะจิ๊บนะจ๊ะสี่สิบห้าทักไลน์มาได้เลยนะคะไม่มีแอดค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนโสดก่อนแล้วค่อยดูดวงให้กับคนมีคู่คลิปนี้คลิปเดียวจบนะคะอ่ะมาราศีกุมนะดูดวงรายเดือนให้ในเรื่องของการงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่มาลุ้นเรื่องความรักดีกว่าความรักอาจจะดีก็ได้นะอ่ะราศีกุมโสดก่อนเลยนะคะโสดแบบมีคนคุยมาดูกันว่าความสัมพันธ์กับคนคุยเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคุณรู้สึกได้ว่าคนคุยค่อนข้างปิ้นป้อนกะล่อนคิดไม่ซื่อบอกไม่ถูกยังไงไม่รู้หรือว่าเจ้าชู้ก็ไม่แน่ใจมันเป็นความครึมคลุมเครือมันเป็นความคลุมเครือที่คุณรู้สึกได้เออประมาณนี้นะช่วงนี้นะช่วงนี้แต่ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าปล่อยมันไปเหอะไม่เป็นไรปล่อยให้มันจะเป็นถ้ามันใช่มันก็ใช่ทำความรู้จักกันไปก่อนแต่อีกคนนึงเขารู้สึกว่าอยากจะสานความสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆต้องการที่จะได้ความสัมพันธ์ที่ก้าวกระโดดและมีไพ่สี่ไม้เท้านะที่มีผู้หญิงผู้ชายเดินเข้าประตูวิวาห์แปลว่าความสัมพันธ์ของคุณจริงๆแล้วแม้คุณจะแคลงใจว่าเขาดูกระล่อนปิ้นป้อนมาจริงหรือมามาหลอกอ่ะแต่จริงๆแล้วสถานการณ์นะคนคุยกับคุณคุยกันได้เรื่อยๆคุยกันแบบยาวๆแล้วก็คนรอบตัวก็รู้สึกว่าจะร่วมยินดีไปกับคุณถ้าคุณจะคบกับคนนี้อ่ะงั้นก็ถือว่าดีนะเออเพียงแต่ว่ามันมีความสัมพันธ์ที่กลัวนะแล้วก็ไม่มั่นใจแค่นั้นเองนะคะสำหรับราศีกุมอ่ะงั้นมาดูกันต่อราศีกุมกุมที่เป็นโสดแบบโสดสนิทความรักเป็นอย่างไรบ้างนะจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเลยนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าโสดสนิทมีลักษณะของการได้ที่ปรึกษาค่ะมีคนเข้ามาปรึกษาหรือตัวเราเองอาจจะเข้าไปปรึกษาเขาเป็นลักษณะคุยกันในเชิงปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะไม่ไม่เข้ามาจีบแบบชัดเจนแล้วก็ไม่ได้เข้ามาทำตัวเป็นเพื่อนแต่กลายเป็นที่ปรึกษาของกันและกันแต่เวลาคุยกันก็รู้สึกว่ามีความสุขดีแล้วก็มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกับใครบางคนหรืออาจจะได้ทำความรู้จักเรียนรู้ใครบางคนเพราะฉะนั้นราศีกุมมีแนวโน้มว่ารับรองยังไงก็น่าจะมีคนเข้ามาให้ได้ทำความรู้จักหรือเขาอาจจะไม่ได้มาจีบตรงๆนะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นมีเลยอ่ะให้ลองดูว่าคนที่ทำตัวเป็นที่ปรึกษาคุณอยู่นั่นแหละเขากำลังเรียนรู้คุณอยู่นะแล้วสถานการณ์มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ในใจของคุณคิดว่าไม่ใช่หรอกเขาไม่ได้มาจีบฉันหรอก คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะลองดูแล้วกัน มีคนเข้ามาทำตัวเป็นที่ปรึกษา หรือมาขอคำปรึกษาอะไรหรือเปล่านะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อนะว่าคนที่เข้ามาช่วงนี้ลักษณะของเขาหรือเธอเป็นอย่างไรบ้างนะ ลักษณะของคนที่เข้ามาสานความสัมพันธ์กับราศีกุมนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า เขาหรือเธอคนนั้นค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างขี้หงุดหงิด เออ แสดงออกทางสีหน้าชัดเจน ไม่พูดแต่สีหน้าชัดเจนไปแล้ว เป็นลักษณะแบบนั้น เป็นคนที่บางครั้งก็ชวนทะเลาะบ่อยๆ หรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องหงุดหงิด มีเรื่องเสียเงิน มีเรื่องต้องซ่อม มีนู่นนี่มีปัญหาเข้ามาในชีวิตเยอะอะเออ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ ถ้าที่ปรึกษาของคุณเป็นลักษณะแบบนี้ก็ใช่แล้วแหละนะ เป็นลักษณะนั้น หรือบางครั้งก็ชวนคุณนั่นแหละทะเลาะเองเป็นคนที่กำลังพักผ่อนหรือชอบที่จะพักผ่อนมากๆในช่วงเนี้ย อยากจะพักผ่อนขี้เกียจเบื่อ อยากพักผ่อนแล้วก็ดูเป็นคนเจ้าชู้ หรือไม่ถ้าไม่ดูเป็นคนเจ้าชู้ ก็จะเป็นคนที่คอย support คุณ รักความสบายก็เป็นไปได้ เขาเขาหรือเธอคนนั้นจะชอบความสบายไม่ชอบแดดร้อนไม่ชอบอะไรที่ลำบาก เออจริตจะก้านประมาณนี้ เออหรือไม่เขาก็ชอบการที่มีใครสักคนมา support เขา หรือไม่เขาก็อำนวยความสะดวกให้กับคุณเองอ่ะเก่งซะเหลือเกิน แต่รวมๆแล้วเขาค่อนข้างเหงาค่ะ จริงๆแล้วเขาอยู่คนเดียว หรือตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะทำงานเกี่ยวกับวิชาการ หรือรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งแบบเจาะลึกและชัดเจน หรือเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะกลายเป็นคนเอ่อเขาอาจจะเป็นคนราศีพฤษภก็เป็นไปได้นะ แต่เรื่องราศีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ถ้าไม่ใช่ราศีพฤษภก็อาจจะเป็นพวกนักวิชาการ หรือไม่คนที่รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับเรื่องบางอย่างนั่นเอง คือถ้ารู้อะไรหรือสนใจอะไรมักจะรู้ลึกรู้จริงในเรื่องนั้นๆนะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่จะแนะนำราศีกุมที่เป็นโสดว่าควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าสำหรับราศีกุมนะ คุณมองที่ความอบอุ่นของครอบครัว คุณต้องการให้ปัญหาทุกอย่างมันคลี่คลาย เพราะตอนนี้คุณรู้สึกแย่ๆเกี่ยวกับบางเรื่องมากๆ คุณมีปัญหาคุณรู้สึกว่ามันมีเรื่องร้ายๆเข้ามาในมุมหนึ่งของคุณ คุณอยากให้เรื่องพวกนี้มันจบลงไปก่อน มีความสุขกับครอบครัวหรือประสบความสำเร็จลงไปก่อน ในเรื่องของความรักคุณอาจจะยังไม่ได้รู้สึกคิดอะไรเยอะ คุณแค่รู้สึกว่าถ้ามันจะพัฒนามันก็พัฒนาไปเอง แต่ถ้ามันจะไม่ใช่เดี๋ยวมันก็บอกเลิกเอง อารมณ์ประมาณนี้นะ ราศีกุมไพ่ไม่ได้แนะนำอะไรค่ะ ไพ่แค่บอกว่าโอเค ถ้าคุณคิดได้อย่างนี้มันก็ตามนั้นแหละ อืม สำหรับราศีกุมที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างตั้งแต่กลางเดือนเมษายนไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลยนะคะ ไพ่บอกแบบนี้นะ มาดูในส่วนของความสัมพันธ์กันก่อนเลย ไพ่บอกนะ จิ๊บไม่ได้บอกอะมา ราศี อ่าราศีเลยนะ ราศีกุมเออราศีกุมที่มีคู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณค่ะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีกุมคุณอาจจะ คุณอาจจะรู้สึกหึงหวงกันเยอะหน่อยในความสัมพันธ์นะช่วงเนี้ยมันมี The Devil อยู่ในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเรื่องหึงหวงมาเป็นที่หนึ่งทำให้คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้จะไปต่อได้ไหมเอ่อมันรู้สึกมันรู้สึกกังวล มันรู้สึกไม่แน่ใจ เพราะเรื่องหึงหวงค่ะเอ่อแล้วก็ที่สำคัญมันมีความรักที่ต้องเลือกเข้ามาด้วยระหว่างราศีกุมกับคู่ของราศีกุมนะคะ The Lover คุมไว้แล้วมี The Devil แล้วมี The Moon ขึ้นมาแบบเนี้ยมันแปลว่าเป็นความรักที่ต้องเลือก หรือว่ามันถึงจังหวะเวลาที่เหมือนกับเฮ้ยความรักถึงจังหวะที่ต้องเลือกอะไม่รู้ใครเป็นคนเลือกอืมเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างหมิ่นเหม่เหมือนกันนะเรื่องหึงหวงเรื่องความรักที่ต้องเลือกเพราะฉะนั้นราศีกุมก็อาจจะรู้สึกแย่ๆหน่อยมีการทะเลาะกันเข้ามาด้วยมีเรื่องของความเสียใจเข้ามาด้วยนะคะสำหรับราศีกุมอ่ะมาเจาะลึกในส่วนของความรู้สึกดีกว่าอาจจะได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นนะไพ่บอกแบบนี้ค่ะเอามาดูในส่วนของความรู้สึกของคู่ของราศีกุมกันก่อนความรู้สึกอาจจะสลับกันก็ได้นะอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีกุมเองก็เป็นไปได้คู่ของราศีกุมค่ะไพ่บอกแบบนี้นะคู่ของราศีกุมเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นะจริงๆแล้วเหนียวแน่นมั่นคงรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ผูกพันกันมากเหลือเกินแล้วคู่ของราศีกุมก็ยังให้โอกาสกับความรักครั้งนี้แต่สิ่งที่เขารู้สึกก็คือความรักครั้งนี้มันนิ่งเฉยจังเลยทั้งๆที่ให้เป็นที่หนึ่ง คู่ของราศีกุมเขาให้ราศีกุมเป็นที่หนึ่งนะให้เป็นที่หนึ่งแล้วก็เป็นคนเดียวแล้วก็เป็นคนที่นั่งแท่นน่ะเออใช่ที่สุดคนที่ใช่ที่สุดคนที่เป็นแม่ของลูกในอนาคตเป็นพ่อของลูกในอนาคตแต่เขารู้สึกว่าความรักช่วงนี้มันนิ่งเหลือเกินไม่ค่อยพัฒนาแล้วคนรักก็อาจจะนิ่งเฉยไปอาจจะคุยกันออนไลน์มากกว่าที่จะเจอตัวจริงทำให้เขารู้สึกว่าบางครั้งบางคำพูดก็อาจจะมีคำพูดที่ไม่ดีหลุดออกมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนี่คือความรู้สึกของเขาหรือเธอคนนั้นนะคู่ของราศีกุมงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วราศีกุมเองล่ะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักบ้างนะคะไพ่บอกแบบนี้ราศีกุมเองอ่ะคิดว่านี่คือความรักที่ดีที่สุดหวานมากดีมากแต่ก็รู้สึกงอนรู้สึกน้อยใจถ้าจะบอกเลิกหรือมีอะไรบางอย่างก็คือน้อยใจค่ะไม่ได้อยากเลิกจริงๆไม่ได้อยากเดินหนีไปจริงๆคือแค่งอนเพราะจริงๆแล้วราศีกุมรู้แหละว่านี่คือความรักที่ดีที่สุดแล้วราศีกุมก็แกล้งทำปล่อยเบอร์เฉยเออนี่ไงไพ่ใบเดียวกันเลยคือความเฉยเนี่ยเป็นปัญหานะคะมีปัญหากันไม่เท่าไหร่แต่พอปล่อยเฉยเนี่ยเป็นปัญหาเพราะฝั่งนู้นน่ะคู่ของราศีกุมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเฉยอะพอมันเฉยมันก็เลยรู้สึกแย่เออส่วนราศีกุมเองอะรู้สึกน้อยใจก็เลยแกล้งเฉยไปซะอืมแล้วก็ให้ระวังนี่ไพ่ขึ้นเหมือนกันเลยคือไพ่ใบนี้เกี่ยวกับคำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจแต่เป็นปัญหาพูดออกไปด้วยความไม่ตั้งใจแต่มันเป็นปัญหาไปแล้วแล้วก็ราศีกุมรู้สึกว่าคู่ของราศีกุมค่อนข้างที่จะโปรยเสน่ห์เก่งมากไปหน่อยอืม ประมาณนี้นะคะ น่าจะพอเข้าใจปัญหากันแล้วล่ะทำไมถึงทะเลาะกัน เรื่องของการโปรยเสน่ห์ เรื่องการเฉยใส่กัน เรื่องการหึงหวงก็เลยตามมาอีก อืม ประมาณนี้ งั้นมาดูกันว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีกุมที่มีคู่แล้วเนี่ย ควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีกุมที่มีคู่แล้ว ไพ่บอกว่า คุณอาจจะเจอปัญหาและอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องความรักเป็นไปในเรื่องของบุคคลอื่น บุคคลอื่นในที่นี้อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงหรือมือที่สามก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ทั้งหมดเลย คุณจะเจอปัญหานี้ให้คุณพยายามปรับความเข้าใจกันหน่อยนะ แน่นอนแหละ มันมีคนเข้ามาเยอะ มีคนมาสนใจ มีคนเข้ามาสนใจทั้งคุณทั้งคู่ของคุณค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งอาจจะมีจังหวะพักตัวของความรัก แต่ไม่ต้องกลัวมันจะไปต่อและคืนดีกันได้แน่นอน อันนี้ไพ่แนะนำแบบนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นให้ปรับความเข้าใจกันดีกว่า มันอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ หรือเข้าใจผิด หรือจริงๆแล้วคือมันเสน่ห์แรงทั้งคู่ มีคนเข้ามาเยอะทั้งคู่นะ เออไพ่บอกแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นก็พยายามปรับความเข้าใจกันก็จะดีที่สุดนะคะสำหรับราศีกุมค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ขอบคุณค่ะ